สวัสดีสมาชิกกันด้วยนะครับ ผลงานก็ ของเราจะไปร้อนแรงทางบอลสดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าทางทีเด็ดหน้าช่องก็ไม่ได้ลงไป สอง วันนะ ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ในวันนี้เริ่มใหม่กันดีกว่านะครับ จะไปทางศึกของกันโชเซเรียอานะครับ ในวันนี้มีเจนัวนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านยูเวนตุสในวันนี้ผลงานของเจนัวก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเอ่อเล่นอยู่ในบ้านดีนะครับ แต่ทางด้านของยูเวนตุสก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ผลงานก็ชนะมาค่อนข้างเยอะเลยในวันนี้มี rate เปิดออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าเป็น rate ที่น่าสนใจนะครับในวันนี้นะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่านะครับขออนุญาตไปทางที่เอ่อทางฝั่งของยูเวนตุสก่อนเลยละกันนะ เพราะว่าพูดเยอะไม่ได้เนี่ยครับ TikTok แบนอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้นะ เราอยากจะไปร้อนแรงทางด้านของบอลสดซะส่วนใหญ่ ถ้าอยากตามเข้ามาลุยกันในบอลสดนะครับ ไปที่หน้าช่องอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ ในวันนี้ผมขอฝากไว้ที่ หนึ่ง ตัวก็พอนะครับ ในหน้าช่องนี้นะครับ ไปที่ยูเวนตุสได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเข้ามาสนุกกับเรานะครับครอบครัวฟุตบอลสดของเราตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าร้อนแรงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ไม่มีใครเกินแล้วนะครับ บอลสดอยากรู้ว่าแรงขนาดไหนตามเข้ามาลองกันได้นะครับ อยากจะรู้ว่าของจริงหรือของเก๊นะครับ ไปที่หน้าช่องใต้โปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ